ค่ะ หลังจากต้มน้ำเกลือ จนละลายหมดแล้วนะคะ เราก็ต้องปล่อยให้น้ำเกลือเนี่ย เย็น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 มากๆเลย เย็นให้สนิทสนิทเลย ในระหว่างที่เราน้ำเกลือเย็น เราก็ไปเตรียมจัดหาพวกโหลพวกอะไรที่เราจะเอาไว้ใส่ดองอะค่ะ ตัวแนะนำนะ ให้ใช้เป็นโหลแก้ว โหลแก้วแบบนี้ โหลที่เขาใส่ขนมหรือใส่น้ำหวานอะไรพวกนี้มานะคะ ไอ้โหลพวกนี้คือมันไม่เป็นอันตรายนะ ถ้าโหลแก้วมันจะไม่เป็นอันตราย แต่บางที่เขาก็ใส่พวก ไอ้ กระป๋องพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย มันก็โอเคนะ แต่ว่าตุ่มไม่ค่อยมั่นใจเนาะ เออ เราทำกินเอง หรือทำขายเราก็อยากให้มันปลอดภัยอะ่ะ เพราะว่าเราก็กินเองด้วยเนาะ ถ้าเป็นโหลแก้วอย่างเงี้ยมันไม่มีสารอันตรายแน่นอน เพราะว่าพวกเกลือมันจะมีแบบการกัดกร่อนอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปกัดกร่อนพลาสติกพลาสติกอะไรพวกนี้ออกมาหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ใช้เป็นโหลเนี่ย อ่ะ ตอนนี้พอน้ำเกลือมันเย็นแล้วเนาะ เราก็เอามะขาม มะขามที่เราแช่ไว้เนี่ย เรียงเข้าไป เรียงเข้าไป อันนี้ เรามาทดลองเนาะ เราก็จะมีมะขามแค่ไม่เยอะ พอดีหาหาได้ไม่เยอะ ได้มานิดหน่อย แล้วก็เลยเอามาลองดองดู นะ เห็นเขาขายกันจังเลยในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ขายมากมาย แพงมากด้วย ลองดองดูดิ ถ้าอร่อยนะ แม่จะดองขาย อันนี้ก็แนะนำเนาะ มันเป็นการเสริมรายได้ได้นะ เป็นการสร้างอาชีพอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งเขาทำกันตั้งแต่โบราณโบราณแล้วแหละเนาะ วิธีเนี้ย เสริมรายได้ รายได้ดีด้วยนะ บอกให้ บางเจ้าเขาขายกันเอารวยเลย ตามสวนนะเนาะ <laughs> เราก็พูดถึงตามสวนเขา โอ้ มันฝักใหญ่มาก ฝักใหญ่มาก มันก็ไม่ไม่ยอมนอนลงไปนะ เอาไงดี หักแล้วกันเนอะ เราทำกิน ถ้าเราจะทำขายก็อย่าไปหักนะ เอาเป็นโหลใหญ่ๆ ใส่น้ำให้มันท่วมอะไรเงี้ย เสียดายฝักสวย เนี่ย พอเราเรียงเสร็จใช่ไหม น้ำเกลือที่เราต้มไว้ เย็นแล้วด้วย เทลงไปเลย ปึ๊บ นี่ ท่วมมะขามพอดี แต่อีฝักนี้มันใหญ่ หักดีกว่า เนาะ เสียดายก็เสียดายนะเนี่ย ใหญ่ สวย แต่หักไปเลย อ่ะ อันนี้เราทำกินเองก่อน พอให้มันท่วมอย่างเงี้ยนะ เราก็ปิดฝา อย่าให้อากาศเข้าได้นะคะ เพราะว่าถ้าอากาศเข้าได้มันอาจจะทำให้เราให้มะขามมันเน่า มันจะเป็นฟองๆอ่ะ เน่า แล้วก็จะมีกลิ่นแบบสาเหล้าอ่ะ เนี่ย แต่ฝาพวกเนี้ยมันปิดแบบสนิทเลย นี่ฝาแบบนี้ เราก็จะเก็บไว้ สักประมาณ สามถึงห้า วัน แล้วเรามาชิมกันอีกที เนาะถ้ามันออกแบบ คือ น้ำเกลือมันซึมเข้าไปในมะขามดีแล้วอะ่ะ ก็เอามาจิ้ม พริกเกลือนะจ๊ะ อร่อย แล้วก็เราก็สามารถเอาไปขายได้เลยนะ หรือ อีกแบบหนึ่งก็คือ แกะเม็ด แกะเม็ดก็จะได้ราคาดีกว่าที่จะขายทั้งเม็ด ราคาก็จะอัพขึ้นไปอีกหน่อยนึง เพราะว่าความยากง่ายในการทำมันก็ต่างกันไปเนาะ ราคามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งไว้เท่าไหร่อะไรยังไง แต่ว่าตามท้องตลาดจริงๆแล้วอะมะขามดองเกลือมะขามแช่อิ่มอย่างเงี้ย คือถ้ามีเม็ดนะ ราคาก็ครึ่งโลก็อยู่ร้อยห้าสิบ ส่วนใหญ่เขาจะแพ็คเป็นครึ่งโล ใส่ซองซิปอะเนาะ ครึ่งโลร้อยห้าสิบ อืม ก็ค่าส่งอีกต่างหาก นะ ก็จะมีค่าส่ง เพราะว่าพวกนี้ เอ่อ น้ำหนักมันเยอะ ราคาส่งก็ ค่าส่งก็จะสูงนิดนึงเนาะ แต่ว่าเราก็เอาเท่าที่พออยู่ได้เนาะ ตามเศรษฐกิจแบบเนี้ย เราก็ทำกินกันไปนะ อ่า